ฮัลโหล เฮ้ยวันนี้แม่งติดเลยว่ะ OBS แม่งผมไม่เคยคิดว่าผู้ชมนะครับ อันนี้เปิดอะไรมาไม่งงอีกละ ผมไม่เคยคิดว่าการที่เราเป็นสตรีมเมอร์เราต้องตามใจ OBS ด้วย <laughs> นะครับคุณผู้ชม ผมไม่เคยคิดว่าเราจะต้องตามใจ OBS ว่าวันไหนแม่ง OBS จะดีวันไหน OBS ไม่ดีอีก ผมไม่เคยคิดมาก่อนจนกระทั่ง ผมเป็นกับตัวเอง นี่เลยผู้ชมผมก็เลยแบบ อ๋อโอเค โอเค แม่ง OBS แบบ ชัดเจนมากคุณผู้ชม OBS แบบ นะครับ แบบค่อนข้างจะเลยล่ะ ไม่เคยคิดว่าจะต้องมาตามใจ OBS ขนาดนี้นะผมก็ขอสวัสดีท่านเข้ามาดูไลฟ์ในวันนี้นะผมวันนี้ก็ จะไม่ได้เป็นไลฟ์เล่นเกม เชิงไลฟ์เล่นเกมขนาดผู้ชมวันนี้เราเป็นไลฟ์ มาทำในสิ่งที่ เหนือกว่านั้นผู้ชมเหนือกว่านั้นนิดหน่อย <laughs> ก็คือปกติผมเล่นเกมใช่ไหมผู้ชมวันนี้เราจะมาทำเกมกันนะครับซึ่งทำในแพลตฟอร์มล่างของ Roblox ที่เรารักนะผมซึ่งถามว่าทำ map ไม่อะไรก็ไม่รู้ <laughs> คือผมก็เลยเขียนชื่อว่าอะไรนะผู้ชมผมเลยคิดว่า dev มือใหม่ครับสวัสดีครับ ตัดสวัสดีครับคุณวัชชัยครับผมสวัสดีครับเอามาแล้วเหรอครับสวัสดีครับตัดผมใหม่เหรอครับใช่ครับผมทรงนักเรียนที่คุณผู้ชมน่าจะคุ้นเคยนะผมเป็นทรงนักเรียนที่คุณผู้ชมคุ้นเคยนะครับ เพราะว่าผมนั่นแหละ <laughs> ตัดทรงนักเรียนเนาะ ง่ายๆได้ใจความ ได้ง่ายๆ ครับก็ขอสวัสดีคุณธวัชชัยนะครับผมวันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะครับผมวันนี้เราจะมาทำ map Roblox กันเนาะซึ่งประเด็นคือ <laughs> ด้วยคำว่าผมก็ไม่รู้จะทำแบบอะไรแล้วนะอันเหมือน EP แรกเนี่ยคือเราผมจะทำเป็น EP ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่า ผมก็จะเป็น dev อยู่แล้วยังไงเราก็มีโอกาสได้เป็น dev อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรามาทำเกมกันดีกว่าเกม Roblox ที่เรารัก ซึ่ง ประเด็นที่สำคัญคือเอาตัวละครผมไปอยู่ด้วยได้ไหมครับ ได้ครับผมได้ก็เดี๋ยวเอาจะไปใส่ให้นะแต่ตอนนี้คือผมยังคิดไม่ออกเลยคุณผู้ชม <laughs> ผมยังคิดไม่ออกเลยคุณว่าใช้ว่าจะทำเป็นแนวอะไรดีเนาะตอนนี้ที่ผมคิดก็คือจะเป็น Tower Defense Simulator หรือ Tycoon อันที่สามอย่างนี้น่าจะง่ายเพราะว่ามันมีใน YouTube มีอะไรให้ดูเต็มนะบอกว่าครูครับพรุ่งนี้มีสอบแต่มีคนไม่อ่านหนังสือมาสอบแล้วมาไลฟ์ครับอุ้ย เดี๋ยวเรื่องจริงผมพูดกับพี่ผม โอเคมาแล้ว โอ้ย ผมละปวดหัวจริงกับ OBS จริงๆผู้ชมผมปวดหัวกับ OBS เหลือเกินปวดหัวจะปวด นะครับผู้ชมก็อย่างที่พี่เน็ตว่านะครับ <laughs> พรุ่งนี้มีสอบแบบโดดมาไลฟ์ซึ่งก็ตามนั่นแหละเพื่อนไม่มีข้อแก้ตัวทั้งนั้นแหละ กูโดดมาไลฟ์จริง โดดมาไล่เลยพี่น้อง เองแต่ครับเช้าสอบแค่อะไรวะอังกฤษประวัติแล้วก็ฟิสิกส์ อังกฤษอะไม่รู้ของครูนนิดก็ <laughs> ค่อยว่ากันค่อยๆทวนเอา แล้วก็ครูประวัติก็น่าจะครูวันนั้นก็ได้อยู่ครูฟิสิกส์ก็น่าจะไม่รู้ไปจำเอา มันอ่านเอาพอคร่าวๆแต่มันมีแค่สองบทแต่เป็นสองบทใหญ่ที่เยอะเยอะเลย นั่นแหละเดี๋ยวคงต้องไงก็ต้องอ่านแหละ แต่เรามาไล่ก่อนไม่เป็นไร ซึ่งผมยังไม่รู้ว่าเราจะทำ map แนวอะไรดีนะเดี๋ยวเรามาหาไอเดียก่อน ไอเดียในการทำ map ซึ่ง วันนี้นะครับเราจะใช้ทุกกลยุทธ์ที่เรามีนะครับในการเอามาทำเนาะไม่ว่าจะเป็น AI หรือชื่ออะไรก็ตามเอามาใช้นะครับในการทำเนาะแต่ตอนแรกอะ EP แรกเรายังคงไม่ได้คอนเซปต์เกมที่อะไรหรอกเราคงแบบไม่ได้ทำ map อะไรมากหรอกผู้ชมเรามาหาคอนเซปต์มากกว่าเราจะมาทำอะไรกันดีเนาะผู้ชม อ่ะอย่างแรกเดี๋ยวผมจะต้องทางด้านของหา ChatGPT ที่เรารัก เดี๋ยวผมแชร์จอกัน เดี๋ยวเปลี่ยนจอผู้ชมเปลี่ยนจอกัน นี่โอเคคุณผู้ชมจะได้เห็นเหมือนผมนะว่าสิ่งที่ผมกำลัง search อยู่อะไรนะครับผมตอนนี้ผม search หา ChatGPT นะผมเพื่อจะให้มาช่วยนะครับนี่เป็นเมลของอันนี้ผมนะครับ ตรงเข้าวิธีไหมเข้าไปก็ได้ เข้าไปก็ได้ฮิฮิ ศึกคนชนเทพ ศึกคนชนเทพ ศึกคนชนเทพเหรอครับแล้วถ้าเป็นแนวไหนแล้วครับคุณประชัยศึกคนชนเทพเอามาสู้กันเหรอ Battleground เหรอ ระบบ hitbox สินะ <laughs> เออ hitbox เหรอผมว่า ไม่รู้ <laughs> โอเคครับผม ตามนั้นเลยเนาะไม่รู้ ฮะ What the fuck จะได้ ก็จะได้อยู่กับฉันภาคไทยแหละ <laughs> หมายความว่าไงคุณประชา เออ <coughs> เดี๋ยว คุณชัยคุณประชาหมายถึงไงครับจะได้อยู่กับ ฉันภาคไทยหมายความว่าไงครับผม แป๊บนึงนะ <laughs> ผมสมัคร ChatGPT ในเมลนี้ก่อนผมยังไม่ได้สมัครนะคุณผู้ชม ฮะ อะไรของมึงวะแชท อะไรนี้ ทำไมกูตั้งไม่ได้วะ อะไรของมึงวะ อะไรของมึงวะแชท ฉันจะได้ดูกดชาจะได้ดู กดชาร์ต อ๋อจะ อยากให้มันเป็นภาคไทยอ๋ออันนี้คุณธวัชชัยหมายถึงนี่คือมาเรเดอร์เหรอ ใช่ไหมผมพยายามตีความอยู่ตอนนี้ผมพยายามตีความอยู่ใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ กดชาร์จใช่ไหม อุ้ยผมก็อยากให้มันเป็นภาคไทยเหมือนกันไอ้กดชาร์จเนี่ยแม่งเมื่อไหร่ไม่จะภาคไทยก็ไม่รู้200,000 วิว3ตอน ปั๊มกันมันนะผู้ชมประเด็น ปั๊มกันมันบอกเลย มันแบบมันมากพี่ มันมากแม่ ปั๊มกันมันจนแหละคุณผู้ชมใช่อ๋อโอเคผู้ชมผมเข้าใจถูกแล้วแต่พูดไม่ใช่หมายถึงก็คือทางด้านของ กอชาเนาะผมก็อยากให้มันมีผมจะ <laughs> ถึงแม้คนอาจจะแบบมองว่ามันอาจจะไม่สนุกอะไรอย่างงี้แต่ ก็มีไว้ก็ไม่ได้เสียหายเนาะ เพราะว่ามีไว้แล้วก็ไปดูผู้ชมเอาไปทำมีมไว้อะไรด้วย เนาะ แป๊บนึงนะผู้ชม <laughs> แป๊บนึงนะครับผมจะใช้ไอ้ ChatGPT หา ChatGPT ไปแล้วให้มัน อันนี้บทนี้เราต้องใช้ ChatGPT นะครับเพื่อเอาไว้เขียนโปรแกรมเขียนโค้ดนะครับผมให้ เพราะว่าแน่นอนว่าเราเป็น dev มือใหม่ <laughs> ที่เราก็ ไปศึกษาหาดูแหละผู้ชมแต่สมัครไว้ก่อน จะได้ใช้มันหน่อยผู้ชม แต่คือผมจะใช้เมลอันนี้ด้วยประเด็นชื่อ อะไรวะ ยืนยันมาวันเกิดคุณหน่อย มันเกิดเมลอะนะ แล้วหนึ่งนะผู้ชม แป๊บหนึ่งเด้อครับ แป๊บหนึ่งเด้อครับผู้ชม ตอนนี้กำลังแบบ เอามันอยู่เลย เดี๋ยวนะกำลังยืนยันอยู่นะครับผม ข้อมูลส่วนตัวเกิดวันไหนวะเมลนี้กูตั้งวันเกิดวันไหนวะเนี่ย อ๋อ 5ไม่ถึง 5 5จริงๆอ่ะเฮ้ย เข้าใจไหมเนี่ย 0 5ไม่ถึงใช้ยากจังวะ ผู้ชมทำไมใช้ยากจังวะไอของสมัครเนี่ย5 แบบ 05 04 1 9 8 9 ผมละสิงจริงเลย อีหยังก็บ่รู้ผู้ชม แมวแมปไรดีแนวไรดี ไม่รู้อยู่ <laughs> คือตอนนี้ไม่รู้นะครับแต่คือคิดว่าอยู่อาจจะเป็นแนว simulator ก็ได้เริ่มจากง่ายๆก่อนนะคือเป็นแนว simulator เดี๋ยวจะง่ายมาก ผู้ชม 5 4 1 9 8 9กูโอ้จะไปทิ้งเป็นชิ้นเลยเนี่ย ฮัลโหล bro รอกูเล่นหมดนี้ มันให้ผมตั้งวันเกิดแล้ววันเกิดมันใช้ระบบแบบงงมากคุณผู้ชม <laughs> จริงอันนี้ผมงงเลยอันนี้ผมโคตรงงเลยคุณผู้ชมระบบแม่งใช้กวงมากๆกวง กวงมากตอนนี้ <laughs> แม่งกวงต้องติงจริงๆคุณผู้ชม มันกวงหรือผมแค่ ใช้มันไม่เป็นก็
Welcome to the Quick Start Guide for setting up your first ad campaign.
ไม่รู้คุณผู้ชม เดี๋ยวนะผมดูก่อน ขออนุญาตดูแป๊บนะคุณผู้ชม ผู้พัฒนาแบบตัวน้อย ใช่ผู้พัฒนาแบบตัวน้อยนะคุณผู้ชม ระบุ วันเกิด เฮ้ย <laughs> คุณผู้ชมผมว่าผมน่าจะต้องเข้าในโทรศัพท์เพื่อให้มันอัน ChatGPT ครับโทรศัพท์เอา เดี๋ยวนะ ใช่ผู้พัฒนาตัวน้อยนะครับผม สร้างไปเรื่อยทำคดีเอง สร้างไปเรื่อยจริงคุณผู้ชม ทำอะไรทำเองไปเรื่อยนะครับผม อาจจะให้เพื่อนทำโมเดลให้อะไรให้นะครับแล้วก็เขียนโค้ดก็ให้แชทช่วยนะครับ ก็อาจจะเป็น feel นั้นไปเนาะ เดี๋ยวผมเข้ารหัสนิดนึง Chat GPT หลายรอบผมไม่ไหวละ หัวอุ่นละ